ทุกวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหกนะครับมันก็จะมีคนลุ้นที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งนะ อยากที่จะถูกรางวัลที่หนึ่งประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคนนะครับก็จะประมาณนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเป็นคิวที่เท่าไหร่ที่จะถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็ไม่ว่ากันนะครับมันเป็นเรื่องของความสุขเป็นเรื่องของความท้าทายอีกแบบหนึ่ง ก็อยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับอยากให้ทุกคนโชคดีกันแล้วกันนะครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราจะซื้อลอตเตอรี่ทั้งทีเนี่ยก็ไม่ควรที่จะทุ่มจนหมดตัว นะครับเพราะว่ายังไงโอกาสที่จะถูกมันก็น้อยมากๆและคนที่จะถูกก็คือคนที่โชคดีมากๆ ก็ควรเก็บเงินส่วนหนึ่งนะครับที่ใช้สำหรับการซื้อลอตเตอรี่เนี่ยควรแบ่งไปเป็นเงินเก็บ เป็นเงินออมหรือไม่ก็เป็นเงินสำหรับไปซื้อกองทุนซื้ออะไรต่างๆอย่าลืมว่าบางคนนะครับซื้อลอตเตอรี่บางงวดเนี่ยหมดไปหลายพันบางคนหมดเป็นหลักหมื่นนะครับถ้าเรารวมเงินต่างๆเหล่านั้นไว้นะครับทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับครบหนึ่งปีเนี่ยผมว่ามันจำนวนเงินเยอะพอสมควรนะ อย่างเช่นนะครับว่าเราซื้อลอตเตอรี่สักเดือนละ เอา เดือนละพันบาทนะครับสองงวดในหนึ่งพันบาท ถ้าเราลดลง เหลือเป็นซื้อประมาณสักห้าร้อยบาทนะครับเราก็จะมีเงินเก็บเป็นห้าร้อยคูณกับสิบสองเดือน สิบสอง ห้า หกสิบก็ประมาณ หกพัน บาท เห็นไหมครับแต่ถ้าคนที่ซื้อเยอะอ่าซื้อเยอะจริงๆนะครับซื้อเลขซื้อหวยเยอะๆจริงๆเนี่ย ถ้าลองคูณย้อนหลังดูนะครับเป็นเดือนจะรู้ว่าจำนวนเงินมหาศาลมาก แล้วถ้าไปลอง ไล่กับจำนวนเงินที่เรา ถูกถูกหวยนะครับลองบวกลบกบหนี้ล่ะ มันจะรู้แล้วว่าเราปีหนึ่งนะครับเรากำไรขาดทุนเท่าไหร่ รู้ไหมครับบางคนเนี่ยซื้อลอตเตอรี่งวดละประมาณเป็นหมื่นนะครับปีหนึ่งก็หมดประมาณเกือบแสนหนึ่งนะครับ ทั้งปีเนี่ยอาจจะถูกลอตเตอรี่หรือว่าถูกหวยประมาณสักหมื่นบาท นั่นก็หมายความว่าปีนั้นนะครับทำธุรกิจ ทำอ่าไม่ใช่ทำธุรกิจครับ ขาดทุนขาดทุนในการซื้อลอตเตอรี่เนี่ยประมาณ ประมาณเกือบแสนนะ นะครับแล้วก็บางคนนี่ก็ไม่ถูกเลยตลอดทั้งปีแบบนี้นะครับ ไม่ถูกหวยไม่ถูกลอตเตอรี่ตลอดทั้งปี อ่าก็พูดกัน เล่นๆนะครับนะ ก็ขอให้พอดีพอดีขอให้มีความสุขนะครับและขอให้โชคโชคดีกันทุกคนนะครับ มันมาเด้อ